วันนี้จะล่อซื้อมีนตามาเลือกเสื้อผ้าช่วย ชอบตัวนี้เหรอ <laughs> และตอนนี้เน็กก็อยู่รายการดาราพารวย ซึ่งรายการติดต่อไปบอกให้มาเซอร์ไพรส์มีนตาที่รายการเน็กก็ใส่เสื้อที่นางเลือกให้เมื่อวาน คอยดูว่านางจะทำหน้าตายังไงครับ
คุณผู้ชมครับ เน็คนฤพลคนนี้นี่แหละครับ ที่หนุ่มตุ้มตามเขาเป็นพ่อสื่อให้กับสาวมีนตรา ในตอนที่เล่นละครด้วยกัน ซึ่งละครก็จบไปแล้ว แต่ก็ยังแอบเห็นทั้งคู่กระหนุงกระหนิงกันอยู่
<laughs> วิชัดแล้วเธอ
เนี่ย
ในหัวมีแต่เราเลยนะเนี่ย มีแต่เรื่องของเราเลยเหรอเธอ
อะไร
เธอเป็นคนโรแมนติกขนาดนี้เลยเหรอ คือในหัวเธอคิดแต่เรื่องของเราสองคนดูดิ โอ้โห
อีหยัง
เธอน่ารักอะเธอค่ะ โอ้ยผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้น่ารักชิบหายเลย
อะไรอะไรเนี่ย
นี่ไง
ฟิลเตอร์แน่เลยเบิ้ง
ฟิลเตอร์อะไรเบิ้ง จงเติมคำลงในช่องว่าง อ้ายมัก อีหลี ลีลาวดีน้องมัก โบ มาแม่ มาแม่กะมักมาแม่ กะมักเอา เอา ลองแม่ ก็ร้องดิเธอโอ๊ย เธอคะร้อง
ก็
กะมักเอาถ้าชอบก็บอกเออ
ก็มัก คือกันละเนาะคันน้องบ่มักคงบ่กล้า